คราวที่แล้วเราพาน้องมาแนะนำตัวแล้วใช่ไหมล่ะ คราวนี้จะพามาดูว่าเวลาเอาน้องบ้านปะการังลงไปฟื้นฟูแนวปะการังจริงใต้น้ำอะทำยังไง นี่เลยทุกคน น้องต้องใช้เครนยกนะ น้องตัวหนักมาก ตัวที่เห็นอยู่เนี่ย130 กิโล ตัวเล็กสุดแล้ว ตัวใหญ่ๆอ่ะก็ประมาณ 500 กิโลเลยทุกคน ที่น้องต้องตัวหนักขนาดนี้ก็เพราะว่าใต้น้ำมันมีคลื่นใต้น้ำใช่ไหมล่ะ เวลาน้องโดนคลื่นซัดอ่ะน้องจะต้องอยู่กับที่ น้องห้ามไปไหน น้องจะต้องอยู่ตรงนั้น แต่ว่าตัวหนักขนาดนี้ทางทีมอาจารย์จุฬาเขาก็ดีไซน์มาไม่ให้น้องแบบจมลงไปในทรายนะทุกคนถึงแม้จะตัวหนักมากก็ตาม ก็นี่แหละ เวลาเอาลงก็ต้องเอาเครนยก แต่ว่าบางทีเรือที่มีเครนอ่ะก็ไปตรงน้ำที่เราอยากจะวางไม่ได้ ก็เลยต้องใช้เรือยางมาทอยไปอย่างเงี้ยทุกคน ลำบากอยู่นะ ก็นั่นแหละ ถ้าน้องตัวเล็กอยู่ในเรือได้ ก็ต้องพาน้องไปแบบนี้ แต่ถ้าน้องตัวใหญ่อ่ะ ก็ต้องลากน้องไปอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องใช้บอลลูนพยุงตัวน้องไว้ไม่ให้จมลงไปอ่ะนะ เห็นไหม เวลาฟื้นฟูแนวปะการังอ่ะ มันทำลำบากทุกคน ถ้าเป็นไปได้อ่ะ ช่วยกันดูแลระมัดระวังเวลาลงไปเล่นน้ำก็อย่าโดนน้องนะ น้องจะได้อยู่กับเรานานๆ